สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบผมก้ายเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาขาดำ วี หนึ่ง แล้วก็การทำขาดำ วี สอง ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โลกเหนือครับ ในการจะหาขาดำ วี หนึ่ง ให้ให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าใครใช้แสงก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถกดพุ่งตรงได้เลยครับ หรือถ้าใครใช้เรือก็ขับไปได้เลยครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ในตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ เมื่อกี้เล็งเล็งเบี้ยวนิดนึง ก็เลยหักเลี้ยวหน่อย โอเคครับ มันจะมีตัวอยู่ในซอกต้นไม้ตรงนี้นะครับ ให้เราเดินเข้าไป แล้วก็กดพูดคุยกับมันเลยครับ มันจะขายทางด้านของขาดำอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เบรีหรือว่าเงินเขียวครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวท่าเลยครับ เออ skill Z นะครับ จะเป็นการกระโดดม้วนตัวแล้วก็กระทืบกระทืบพื้นนะครับ ส่วน skill X ก็จะเป็น skill การเตะแบบรอบตัวครับ อย่างนี้เลย ส่วนทางด้านของ skill C นะครับ จะเป็นการเตะแบบเตะไปข้างหน้า แล้วก็แบบหมุนหมุนรอบตัวได้ครับ นี่ เป็นแบบ skill กดค้างครับ โอเค ส่วน skill V ครับ จะเป็นการเปลี่ยนขาตัวนี้เป็นขาไฟครับ นี่ เวลาเวลาแปลงร่างแล้วก็จะมี damage ด้วยครับ โอเค มันในในทางด้านของ วี หนึ่ง จะจะแค่เพิ่ม damage อย่างเดียวครับ แต่เดี๋ยวจะไปดู วี สอง เลยครับ ว่าว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้าง เวลาตอนมีขาไฟแล้วครับ โอเคครับ ในตอนนี้ผมก็มาถึงในโลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออในการจะทำขาดำ วี สอง ครับ ให้ให้เรามาอยู่หลังโรงงานตรงนี้ครับ แล้วก็เล็งเล็งไปทางที่ spawn หนวดดำนะครับ นี่ แล้วก็เดินทางเป็นเส้นตรงไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับ เกาะที่เราจะต้องมาก็คือเกาะของอาโอคิยิตรงนี้นะครับ นี่ ให้เราเข้าไปในตัวปราสาทเลยครับ อืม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 นี่ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำเอ่อทางด้านของขาดำ วี สอง มาก่อนนะครับ ประตูมันจะมีประตูตรงนี้ครับ เป็นประตูน้ำตาลน้ำตาลเหมือนประตูอันนี้เลยครับ เออวิธีการเปิดประตูครับ คือมันจะมีบอสอาโอคิเกิดอยู่ตรงนี้ครับ และให้เราตี มันจะ drop มาเป็นทางด้านของกุญแจครับ แล้วก็ให้เรามาเปิดประตูตรงนี้ได้เลย เออในการจะทำขาดำ วี สอง ครับ เราจะต้องมีค่า mastery ครับ สี่ร้อย ครับ เราถึงจะมาซื้อได้ครับ นี่ แล้วก็กดพูดคุยครับ เออเราจะต้องใช้เออเงินเขียวหรือว่าเบรีเออสองล้านห้านะครับ แล้วก็ fragment อีกห้าพันนะครับ ในการซื้อ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลอง skill ให้ดูเลยนะครับ ชุบอืม skill Z นะครับ จะเป็นการเอ่อพุ่งเข้าไปเตะ ส่วนส่วน skill X นะครับ ก็จะเป็นการเตะอยู่กับที่เราไม่ได้พุ่งไปไหน แค่เตะศัตรูออกไป กระเด็นไปไกลเลย skill C ก็เหมือนของ V หนึ่งนะครับ ก็เป็นเตะรัวๆแต่ว่าจะยาวกว่า แล้วก็หลังจากเตะเสร็จก็จะมีติด stun ด้วยครับ เนี่ย เป็นเตะครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ไปไป โอเคครับ ในส่วนของ ulti เออจะแตกต่างจาก V หนึ่ง นิดหน่อยตรงที่จะไม่มี damage รอบตัวครับ แต่ว่าจะ ทำให้ทางด้านของ skill อื่นเป็น skill แบบติดไฟครับ นี่ พอกดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค skill Z skill skill ทุกอย่างคือเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยนะ แค่แรงขึ้นกับติดไฟ เนี่ย ถ้าถ้าใครเดินมาเหยียบไฟก็ก็จะโดนเผา ชุบ นี่ เออ เนี่ย ก็จะโดนไฟเผา แล้วเราก็เตะแรงขึ้น อืออืออือ โอเคครับ ถ้าในคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ bye